ตอนนี้เราเดินออกมาจากMRT แล้วนะครับ ออกจาก MRT 3ยอดประตู1นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเดินดูตรงนี้ เป็นตลาด เป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบเป็นทำคลองโอ่งอ่างเฟส2ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฟส2เป็นยังไง นี่ฝั่งด้านนี้เป็นคลองโอ่งอ่างเฟส1นี่ไงคลองโอ่งอ่างเฟส2อ๋อ นี่ ก็กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะทุกคนด้านข้างเนี่ยก็คือเหมือนแบบทำต่อมาจากคลองโอ่งอ่างเฟส1เลยนะ อันนี้พี่เขาทำอะไรอ่ะอยู่ด้านล่าง เหมือนเขาหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เห็นไหม เนี่ยก็คือทำยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้ตรงบริเวณแบบป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ก็ทำทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งนี้อาจจะยังทำไม่เสร็จดีนะนี่ ด้านนี้ทำไประยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะต้องมีการ ทำแบบ พื้นที่ด้านข้างนี้เพิ่มเติมเนาะแล้วก็ยาวไปถึงนู้นแต่ฝั่งด้านซ้ายมือนี้ก็ เหมือนแบบทำทางเดินอะไรต่างๆอยู่เนาะ เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราลองเดินไปดูฝั่งด้านนู้นดีกว่า เดินไปดูด้านใน ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเฟส2ที่เขากำลังทำอยู่นะ ฝั่งด้านนี้คือ ให้ดูฝั่งด้านนี้วันนี้คือสะพานดำรงสถิตนะครับด้านนี้คือคลองโอ่งอ่างเฟส1นะ อันนี้คือทำเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีตลาดขายของอยู่เล็กๆเนาะ ตอนนี้ลองพาทุกคนเดินเข้ามาดูด้านในนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่เนาะอยู่ติดกับ รถไฟฟ้า MRT นะครับ MRT 3 ยอดนะฮะ นี่ด้านหลัง ก็ ทำไปได้ พอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวเรา ลองเดินไปดูด้านในว่าเป็นอย่างไรนู้นเขาทำไปถึงถนนเส้นนู้นเลยยาวๆ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยดี ในอนาคตก็ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยนะ ก็คิดว่าน่าจะ สามารถที่จะแบบมาทำเป็นตลาดเป็นอะไรต่างๆ เหมือนฝั่งของโอ่งอ่างเฟส1ได้นะครับ อันนี้ก็ยังมี เครื่องจักร ต่างๆที่เอาไว้ก่อสร้างอยู่นะครับ อ๋อ นี่ไง แต่ว่า ยังไม่แล้วเสร็จนะ ให้ดูน้ำ อู้น้ำด้านล่างก็คือ ดำปีเลย <laughs> น้ำดำปีแล้วอ๋อเขายาวไปถึงนู้นเลยทุกคน ให้ดูฝั่งด้านนี้ เห็นไหม มันมีแบบว่าน้ำระบายออกมา นี่คือเนี่ยมันจะยาวทอดกันไปจากตรงนี้ไปถึงด้านนู้นเลยครับยาวไปถึงนู้นอันนี้คือเฟสหนึ่งเนี่ยก็คือแบบจากสำเพ็งจาก พหุรัตน์ อะไรต่างๆมาเนาะ คลองโอ่งอ่างยาวมายาวมาเนี่ย แล้วก็ทำข้ามสะพานดำรงสถิตมาแล้วก็ เนี่ยถ้าใครจะมาก็คืออยู่ใกล้ๆกับ MRT สามยอดนะครับออกประตูหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองพาเดินไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วเดินแบบยาวเพื่อที่จะข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย อ๋อนี่ก็คือ อยู่ระหว่างการก่อสร้างกันอยู่ ตอนนี้ก็ ช่วง4 โมงเย็นนะครับก็อาจจะไม่ได้มีการก่อสร้างในช่วงเวลานี้แล้วนะเพราะว่าแบบตอนเย็นแล้ว แต่ถ้าทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะยาวไปถึงนู้นเลยนะสามารถพายเรือเล่นต่างๆได้ไปถึงคลองโอ่งอ่างเฟสหนึ่งเลย ทางเฟสหนึ่งอาจจะมีร้านขายของร้านของกินอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าฝั่งนี้อาจจะยังไม่ได้มีนะเพราะว่ากำลังก่อสร้างกันอยู่ อันนี้ก็จะมีกองทราย นี่บ้านแถวเนี้ยคิดว่าในอนาคตก็จะทำเป็นร้านค้าร้านอาหารได้นะ ถนนใหญ่ก็มีการก่อสร้างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดิน ลองเดินยาวๆไปดูตรงนี้ พาดูเลยว่าเขาสร้างถึงช่วงไหนนะครับ อ๋อมันเป็นแบบนี้ เนี่ย ใครมีบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยชิลเลย เตรียมตัวเปิดร้าน กาแฟ ร้านข้าวร้านขนมอะไรเงี้ยได้เลยเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกนิดนึง นี่ โอ้ นี่นะครับ คลองโอ่งอ่างเฟส2นะฮะ น้ำแต่ว่าน้ำ ในอนาคตเราอาจจะต้องมีการแบบเขาเรียกอะไรอะปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นเพราะว่ามันจะได้ น่าลงพายเรือเนาะ วันนี้เขายาวไปถึงนู้นเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานระพีพัฒนภาคนะครับพ.ศ. 2505โอ้ นี่เลย ด้านหลัง ก็คือแบบถ้าเดินตรงไปตรงนี้ก็ เดินยาวไปถึงโครงการเฟส1ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือ แบบไปเดินเดินถ้าเดินไปตรงนี้ก็เป็นแบบ วัดนะเป็นวัดอะไรนะเขาเรียกว่าวัดภูเขาทองเดินไปทางนู้นก็จะเป็น พวกเสาชิงช้าอะไรเงี้ยนะครับ และด้านในก็จะมีแบบว่าขายของเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราลองไปเดินดูฝั่งทางนู้นกัน มันจะมี ด้านนี้ ดูมองซ้ายมองขวาเรียบร้อยนี่สะพานระพีพัฒนภาค 2505 นะครับ อันนี้ เนี่ย เป็นสะพานข้ามคลองโอ่งอ่างเชื่อมถนนหลวงสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าสะพานละพีพัฒนภาคเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าละพีพัฒนศักดิ์นะครับ อันนี้ก็ ทำตั้งแต่ปี 2505 นะครับ อ๋อนี่คือยาวยาวไปถึงนู้นเลยอ่ะทุกคน คือเขาทำแบบว่ายาว นี่ด้านข้างก็มี น้ำก็อาจจะแบบ ยังไม่สะอาดเท่าไหร่เนาะ โอ้พี่เขาก็ลงแบบเจ๋งมากเลยอ่ะ แต่ด้านนี้ก็ ทำเป็น อิฐแดงเนาะอยู่ด้านข้างอันนี้ก็มี กำลังแบบพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างกันต่อเนื่องอยู่อันนี้ก็เนี่ยเราเดินตรงนู้นเป็นวัดสุทัศน์นะครับเนี่ยเห็นไกลๆนั่นคือวัดสุทัศน์ เสาชิงช้าอะไรเงี้ยนะสามารถที่จะแบบไปหากินข้าวไปแบบเที่ยวอะไรต่างๆได้ตรงนี้ก็บรรยากาศของคลองโอ่งอ่างที่พามาชมนะก็คือเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำยาวไปถึงนู่นเลย คลองโอ่งอ่างเฟส2แต่ว่าเดี๋ยวเรา จะย้อนไปเฟส1ไปแบบเดินดูว่าตอนนี้เฟส1บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ยาวๆ ผมกำลังก่อสร้างก็ถ้าทำแบบดีๆแล้วก็ทำยาวๆทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็น้ำใสๆนะรับรองน่าเที่ยวมากๆเลยนะคน อาจจะพาแบบเดินเดินย้อนกลับนะครับเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางฝั่งนู้นเพื่อไปดูเฟส1นะว่าตอนนี้คือเฟส1อ่ะบรรยากาศเป็นอย่างไรยังมีของขายของกินอะไรน่าสนใจหรือเปล่าตอนนี้เป็นถนนหลวงนะครับ เดี๋ยวรอรถก่อน รอรถว่างเราถึงจะข้ามถนนได้นะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเดินย้อนกลับทางฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ สะพานละพีพัฒนภาคพ.ศ. 2505 ย้อนกลับย้อนกลับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอ่งอ่าง เฟสที่1นะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบจุดแรก ๆ ที่มีการเปิดให้บริการแล้วก็เปิดร้านขายของและเปิดอะไรต่างๆนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเงียบนิดนึง เงียบนิดเดียว ทางเดิน มีร้านกาแฟด้วย ร้านกาแฟ จุดถ่ายรูป ตอนนี้ไม่มีเรือให้พายแล้วนะ เขาน่าจะยุบโครงการไปแล้วล่ะคิดว่านะ เมื่อก่อนมันจะมีพายเรือฟรีไง ตอนนี้คือ หายไปไหนไม่รู้ <laughs> ไม่มีโครงการแล้วแต่ตอนนี้คือเงียบมากเลยอ่ะ โซนนี้เหมือนแบบ เป็นโซนที่พักอาศัย ก็คือเหมือนไม่ค่อยมีคนมาเดินเท่าไหร่เนาะ เมื่อสักครู่คือเป็นเฟสที่2นะครับก็คือสร้างไปยาวไปถึงนู้นเลย น่าจะไปถึงนู่นถนนบำรุงเมือง น่าจะยาวไปจนสุดนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ลองเดินย้อนกลับไป ทางสะพานหันนะครับ ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่จากสะพานดำรงสถิตนะครับเราก็จะเดินย้อนกลับไปหนึ่งถึงสะพานหัน มันจะมีพวกร้านกุ้ยช่ายสะพานหัน ร้านอาหาร อินเดียคาเฟ่อะไรเงี้ยอยู่ทางฝั่งนู้นนะ โซนนี้ไม่มีโซนนี้มันจะเป็นแบบ เหมือน โซนไว้แบบตั้งร้าน เมื่อก่อนก็จะเป็นถนนคนเดินตอนนี้ก็น่าจะ น้อยๆลงละ แต่ว่าถ้าข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็ยังพอมีร้านขายของอะไรต่างๆอยู่นะเดี๋ยวลองไปดูฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนนี้เราข้ามถนนมาอีกฝั่งนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่สะพานภาณุพันธ์นะครับ จากสะพานดำรงสถิตมาที่สะพานภาณุพันธ์อันนี้ก็จะ เริ่มมีร้านขายของเพราะว่าแถวเนี้ยมันจะไปต่อกับแบบพวกสำเพ็ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สะพานหันถ้าเดินไปเรื่อยๆก็สามารถเดินไปที่วัดมังกรเดินไป เยาวราชอะไรนี้ได้นะแต่ว่าก็เดินนิดนึงอยู่ เห็นไหม โซนนี้จะมีร้านค้า แต่ว่าโซนตรงสะพานดำรงสถิตเดินมาไม่มีเมื่อก่อนมีเยอะตอนนี้ก็ คนอาจจะไม่เยอะมากนะร้านค้าก็เลยทยอยปิดตัว ของขาย พามาเดินดูบรรยากาศนะครับว่าตอนนี้แบบสะพานหัน ตรงคลองโอ่งอ่างเป็นยังไงบ้างนะปัจจุบันนี้นะครับ มีสะพานหันเฮ้ย แมวเมียว เมียวเมียว <laughs> สะพานหัน สะพานหันตรงนี้สร้างใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับเป็นสะพานไม้แผ่นเดียวทอดข้ามคลองไปข้างหนึ่งตรึงแน่นกับที่ไปอีก หนึ่งวางพาดกับฝั่งตรงข้ามโดยไม่ตอกตรึงนะครับ คนทั่วไปก็เลยเรียกว่าสะพานหัน เมียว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 ไปแล้วนะ อ๋อนี่ บรรยากาศตอน 4 โมงเย็นนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือสำเพ็งนะ เดินไปหน่อยนึงนี่ก็คือ ยาวๆไปนี่ก็เป็น เยาวราชแล้วนะทุกคน สามารถเดินทะลุไปเยาวราชได้ วันนี้ก็เป็นแบบทั้งถ้าเดินออกไปนู่นก็เป็นแบบพวกเมกะ โอ้โหเนี่ย ถ่ายรูปไม่ใช่เมกะบางนานะ <laughs> เมกะพลาซ่าลืมบอกว่าแบบเดินไปเป็นเมกะไม่ใช่ว่าเมกะบางนาเป็นเมกะพลาซ่า นี่ คือด้านนี้เขาจะเป็นร้านอาหาร สมมติจะเป็นร้านอาหารไอ้นี่ร้านอาหารอินเดียเดี๋ยวมาลองเดินตรงฝั่งนี้ดีกว่าจะมีพวกร้านค้าอยู่นี่ไง ของกิน ร้านอาหารแต่ว่าบางร้านก็เริ่มอ๋อเขาปิดแล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาปิดเร็วจัง ปิดหมดเลย 4 โมงเย็นปิดแล้วอะเมื่อก่อน อยู่กันดึกเชียวตอนนี้คือปิดหมดแล้ว โอ้ยถ้าใครจะมานี่มา4 โมงเย็นไม่ได้แล้วนะ ไม่มีอะไรกินแล้วนะเนี่ยปิดหลายร้านเลย ต้องมากลางวัน ลอง เดินไปดู เมื่อก่อนเรามาช่วงประมาณแบบทุ่มสองทุ่มยังมีของกินอยู่นะตอนนี้คือ4 โมงเย็นปิดร้านกันหมดเลย <laughs> ทำไมอ่ะ อาจจะไม่ค่อยมีคน เขาก็เลยปิดไวสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้เรามาวันธรรมดา อาจจะต้องรอมาแบบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า แต่เงียบจังเลยอ่ะ นู่นร้านนู้นด้านนู้นเป็น ร้านอินเดีย ทำไมวันนี้เขาไม่เปิดร้านกันเลยเนาะ หรือเขาเปิดกลางวัน มีร้านน้ำอยู่เล็กๆน้อยๆตรงนี้ ไม่มีแล้วอ่ะ อ๋อเนี่ยด้านนู้นคือร้านอินเดียแบบแน่นๆเลย ด้านนี้ไม่มี อันนี้เป็นร้านน้ำ หมดแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านน้ำร้านกาแฟอะไรเล็กน้อยเนาะ แล้วเดินย้อนกลับเราเดี๋ยวเราทะลุไปทาง สำเพ็ง ไปแถวเยาวราชอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะ เหมือนเขาปิดแล้ว ช่วงเย็น ไป อ๋อนี่เป็นแบบ ด้านนี้เป็น โฮสเทลนี่ตรงนี้มุมนี้จะเป็นมุมที่แบบสวยตอนกลางคืนเขาจะมาถ่ายรูปเมียว เมียว อ๋อเนี่ยมุมนี้เขาจะมาถ่ายรูปกัน บ่อยๆเนาะมันจะเป็นมุมที่แบบ สวย ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวสัญจะเดินออกไปแล้วก็แวะไปทางสำเพ็งน่าจะต้องไปกินข้าวที่เยาวราชเนี่ยหรือเพราะว่าตอนนี้คือเขาปิดไปแล้ว ก็จะมีแบบ มีบางร้านเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่ยังเหลือเปิด ขายของกินอยู่ตอนนี้แบบปิดไปหมดเลย เดี๋ยวให้ดูวิว นี่ คลองโอ่งอ่างนะครับ อ๋อออกมาฝั่งทางนี้ก็มาอยู่ที่สะพานหันเหมือนเดิมนะที่แรกเราจะมากินเราจะมาซื้อกุ้ยช่ายสะพานหัน เขาปิดร้านไปแล้ว <laughs> ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปิดร้านไปแล้วคือปิดไวมากวันนี้ช่วงนี้ปิดไวมากแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวก็มีอยู่นะเพราะว่าจะมีแบบนักท่องเที่ยวคนจีนด้วยต่างชาติด้วย ทางยุโรปอะไรเงี้ยฝรั่งอะเนาะก็มาเยอะอยู่นะ เอาเดี๋ยวเดินทะลุไปนี้ดีกว่า นี่สำเพ็งนะทุกคน พหุรัตน์สำเพ็งนี่แหละ เดี๋ยวเราเดินยาวไปถึงนู่นเพื่อที่จะเดินทะลุไป กับ เยาวราช ไปหาของกินแถวนู้นก็ได้ น่าจะพาดูแบบ เล็กๆน้อยๆนะในนี้ไม่มีอะไรหรอก ของขายนี่ เดี๋ยวเดินทะลุออกไปนู้น จริงๆใครจะไปที่MRT สามยอดเหมือนเดิมก็ได้นะครับเดินย้อนกลับไป นี่พัดลมหรือว่าใครจะเดินเหมือนซันมาก็ได้เนี่ย ไปทะลุไป เดินโซนเยาวราชก็ได้ ของเยอะเนี่ย เดี๋ยววันหลังค่อยมา วันหลังค่อยมาใหม่ วันนี้ยังไม่เดิน วันนี้หิวข้าว <laughs> วันนี้หิวข้าวเดี๋ยววันหลังค่อยมาเดินแล้วกัน สำเพ็งเยาวราชแหละ เสื้อผ้า นี่ตอนนี้เราเดินออกมา ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่เลย เราออกมาถึงถนนใหญ่แล้วถ้าใครออกมาถนนใหญ่แล้วให้เดินแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะไป ถนนเยาวราชเนาะ นี่ฉันก็เดินมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาถนนเยาวราชนะทุกคน คือ กะว่าจะมากินข้าวที่ คลองโอ่งอ่างเฟส1นะแล้วก็พาทุกคนดูบรรยากาศว่าตอนนี้เขาสร้างเฟส2อยู่อะไรอย่างนี้ <laughs> สรุปไม่มีข้าวกินที่ คลองโอ่งอ่างแล้วก็เลยเดี๋ยว มาเดินเยาวราชไปกินข้าวแถวเยาวราช ก่อนก็ได้มีรถสาย8ผ่านด้วยเนี่ย เดินยาวๆไป ถนนเยาวราชนะครับ ด้านหน้าของเรา ก็ อุ๊ย ข้ามถนนเราไปดูทางนี้กัน ทางนี้มีอะไรน่าสนใจ อันนี้ซอยวัดตึก อ๋อ อันนี้คือเมกะพลาซ่า ถ้าเดินไปตรงนู้นก็ เยาวราช หรือว่าเราจะกลับทางเดิมแล้วก็ไปกินข้าวที่อื่นพีแทนดี ในตรงนี้เป็นวัดตึกนะฮะ ถ้าเดินตรงไปก็เยาวราชแล้วนะ ไป เดี๋ยวเรา ตรงไปฝั่งทางนู้นนะครับ คือ จริงๆก็แนะนำให้ทุกคนแบบ เดินย้อนกลับไปลงสามย่านนั่นแหละสบายดี ไม่ต้อง <laughs> เดินไกล อันนี้ท่านก็ เดี๋ยวเดินข้ามไปทางฝั่งนู้นเพื่อที่จะเดินไป รถไฟฟ้าสถานีวัดมังกรนะครับ เดินข้ามไปทางนี้เนาะ นี่เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านนี้เพื่อที่จะไปรถไฟฟ้า เดี๋ยวรอข้ามถนนนะครับอันนี้เราเดินมาจากคลองโอ่งอ่างนะครับมาจากสำเพ็งอะไรเงี้ยนะ บรรยากาศถนนเจริญกรุง ทางนู้นก็ไปแยกวรจักร ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเจริญกรุงนะครับถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็น ทางไป สถานี วัดมังกรนะครับไปลงรถไฟฟ้าใต้ดินกัน ก็เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่ากินแถวนี้ก็น่าจะกินแถวนี้แล้วก็ นั่งรถไฟฟ้า ไป <laughs> สามย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวไปเล่นสามย่านมิตรทาวน์ต่อ เพราะว่ามันร้อน อากาศตรงนี้ร้อนมาก เนี่ยแถวนี้ก็คือ ถ้าจะพูดไปแถวนี้ก็น่าจะเป็นคลองถมเนี่ยเห็นไหมเดินเข้าไปด้านใน เดินไปเล่นคลองถมได้แต่ว่าวันนี้ไม่ไปอากาศร้อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ นู่นทุกคนอ๋อมีรถเซ็นทรัลพระราม3สาย1แถวนี้ก็คือแบบว่า feel คลองถมอะไรเงี้ยนะก็เป็นเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะแต่ว่า เดี๋ยวก่อนไปพักก่อนร้อน อากาศร้อน โอ้โห ตรงนี้เราอยู่ที่แยกเสือป่านะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทางฝั่งนู้นเพื่อไป MRT นะครับ แล้วก็ ไปเดินเล่น อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะเห็นไหมเขาจะมีป้ายบอกอยู่ว่า MRT ไปฝั่งนู้นแล้วก็รอเพื่อที่จะไป รถไฟฟ้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินจากMRT 3ยอดนะครับ แล้วก็ไป คลองโอ่งอ่างเฟส2ไปดูที่เขาก่อสร้างนะครับคลองโอ่งอ่างเฟส1ไปดูสะพานหันแล้วก็เดินผ่านสำเพ็งมานะครับ จนมาถึงเสือป่านะครับ มาแล้วก็มาถึงด้านหน้าของเรานี่คือตลาดเล่งบ้วยเอียะนะครับ แล้วก็ตลาดเก่าเยาวราชไปฝั่งนู้นนะฮะ ก็คือถ้าใครจะไปตลาดเล่งบ้วยเอียะก็คือเข้าตรงนี้แล้วก็ทะลุไปนู้นก็จะเป็นเยาวราช ตอนนั้นก็จะเป็น MRT เหมือนกัน อันนั้นคือจะเป็น MRT รู้สึกจะเป็นประตูหนึ่งนะ ถนนแปลงนามเลยนะครับ เข้าเยาวราชได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าตรงนี้ วัดมังกรนะครับ ประตู3เพื่อที่จะ นั่งรถไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไป สามย่านมิตรทาวน์ไปนั่งพักผ่อน มันร้อนเหลือเกินช่วงนี้ เหงื่อแตก <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนพามาเดินเล่นขำๆมาดูคลองโอ่งอ่างว่าเขาสร้างยังไงบ้างแล้ว